มาเลย
ทางแฮ จะน้อยไปอีกเด้อ
เดี๋ยวหลุด เอามาทางแฮเลย
เอาอีก เอาอีก เลย หักหัวมันนั่น หักเลย หักให้มันตายเลย เออ หันนี่ เอาไทยอีก อันนี้ต่ออีก
เอาให้ได้ อุ้มขึ้น
ส่งไป โอ้ เขาว่า
แม่ไอ้คิมนี่แหละสิบ่สำบาย บ่ได้เอิ้นมาแม่
คิม ไอ้คิม คิม
พอแล้ว อย่าเล่น
มานี่เลย
มันบ่เคยตากแดด
คิม ถ้ามึงไม่สบาย ยายตีเลยนะ ย่าตีเลยนะ ถ้าไม่สบายมานี่
ทั้งคู่เลยมา
นั่ง นั่ง
เอาน้องมานำ
นั่ง จูเลย เด้อเด้อ
เอาน้องมาด้วยคิม
มา มาลงหัวมันซ้ำ
ไป เขาสิเมือบ้านแล้ว
กลับบ้าน กลับบ้านคิม
เบิ่งมันไปมันคิดได้พอเล่น เฮ็ดคักๆ เว้ย
เอ้ย ถ่ายรูปบาดนี้
เอามาเลย ลังวิงฮะ เบลตา ลังวิงนะ เบ้ ไม่ต้องอะไรตัวแม่ลังวิงอะเลยตาเจ้า
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ใหญ่มันหลุดแล้ว จับถัง
โอเค เอาใส่
เอ้ย จับถังไป
จวด จวด
ไปกลางเอาชนตัวนั้นอีก
นี่ได้กินปลาใหญ่แล้ว
คุ้มแล้วมื้อนี้
โอเค
มันยกขึ้นมาข้างบน มันยกขึ้นมา ยกขึ้นมา อย่ามันขวมลงน้ำอีก
ปลานี่ลอกในดองนี้เนาะ ลอกบ่ให้ตกใจ มันให้ตกใจสิบ่ได้กิน คันว่าเอาแต่แท้
เออ สิบ่ได้กินอีดีเดี๋ยว เออ
ปีหน้านี่จะต้องปล่อย คันบ่อนมันน้ำบ่
นู่นเอาไว้นู่น ใช่แม่กุ้ง
กุ้งก็หลายอยู่ด้วยนั่นน่ะ
เจ้าซ่อนกุ้งได้บักหลายเนาะ
กุ้ง
ก้อย กุ้ง คั่วก้อยแล้วมันก็ตำบักหุ่งขึ้นน่ะ
กุ้งนองในดองนะ
หวานใส่ตำบักหุ่ง
เพื่อนน้องจับ
กุ้งห้วยมันบ่อยาก
ปลาตัวใหญ่มาก
ไหนล่ะปลาตัวใหญ่มากอะ
น่ะ อยู่ในถุง
ครีมยายบอกอย่าไปตากแดด ไม่ได้นะ ไม่ใช่บ้านเรานะ อยู่คุณดอกหัวหอน
ปลาละเอ็ดละคันปลาละไอ้มักกลาง
ตัวเองไม่เหมือนน้องนะครีม
มักก๊อก ใช่มดแดง นั่นดิ
ยายเอาบ่ได้ดอก ให้เขาเอาเอง ให้ลูกเอาใส่สอบใส่ถุงไปบ้าน
โอ้ย คันพามาบัดนี้ซื้อเลย ได้เลย
ปลาโต
ลูกแห่อยู่คนนี้ อยู่เฮือนคนก็มีเลย ช่องชุ่มอยู่เฮือนลูกแห่นี่เลย แห่
เนี่ย ตัวเนี้ย
ใช้สวิงนะคือปะ
ใช้สวิงครับ ไปนำเอาสวิงครับ
พุ่นเดี๋ยวแม่น่ะไป
เอ้า บอลเสียกัน มื้ออื่นผูกแขนเด้อกับนางลอยเด้อ เพราะคุณตาสิจับไก่เมือเลย ผูกแขนกับนางลอยเลย ไก่สิกลับกรุงเทพฯ แล้วผูกแขนแล้วก็ถ่ายรูปเอา ผูกแต่เฮาเอง บ่เอาหลายคนดอก นี่ก็จะน่อยก็ลงไปกรุงเทพฯ แล้วปากเฮียนครูพูดได้แยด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  ค่อยไปชุก ค่อยไปชุกกงก่อนไป ไปชุกกงก่อน ค่อยจะไปชุกกงก่อน ไปชุกกงก่อนว่า จับสวิงไปชุกกง คันบ่ย่อบ่ได้ คอยย่อเทื่อละน้อย ปลานี้ มันเข้าเห็นอยู่แล้ว
เต็มเลย
อะไรเต็มเลย ดูสิ ไปทำอะไรกันนะ ตากแดด โอ้ย ครีม เดี๋ยวตัวเองไม่สบายนะ
ไปบ่ได้เด้ลูกมัน
จำได้ไหม ปีที่แล้วตัวเองไม่สบายนั่งรถอะ
เออ มันลอดพื้นเลยเนาะ
อย่าไปเล่นลูก อย่าไปเล่น
หญ้าเต็มเลย
เขาเก็บแล้ว
เต็มเลยเนี่ย
อย่าเล่นกุ้ง ไม่เอา ไม่เทใส่หน้า หน้าเพิ่นล้างเพิ่นเรียบร้อยเลย กุ้งไม่เอาเค็ม วาง
เอาวางทั้งถุงนั่นแหละ
ข้างล่างก็ได้ แค่หอย อย่ามั่ว
โห กุ้งขาว
พออย่ามาเล่น อย่ามาเล่น เดี๋ยวกุ้งมันตายมันเน่า
อ้าว ปูเราไปใส่แม่
ก็ขึ้นไปพุ่นน่ะ เห็นแล้วไปอาบน้ำ อาบน้ำอยู่หั่น
ไปพุ่นเหรอบ่
เออ ขึ้นเถียง เห็นแต่เราอาบน้ำอาบใน จะอันนั้นโยกน้ำทวนๆ นะ เราอาบน้ำ
จะเอาไหม
นั่นนั่นนั่น เงินนี่มองใดก็เจอได้บ่ลอยนี่ หาจอกเงินยายเลยบัดนี้ เก็บเลย อย่าเล่น
อย่าเล่นลูก อย่าเล่น อย่าเอาตังค์มาเล่นสิ
เก็บ บัวลอยเก็บ
เพิ่นไปหาเพื่อนแถวนั้นก็ทางกระเป๋าเพิ่นก็
ไม่ได้นะ
หายเลยเงิน 20,000
อย่าเล่น อย่าเล่นลูก ไม่ใช่
เห็นแล้วอะ หมู่นี่เห็นว่าเขาพายแล้วกระเป๋าเพิ่นน่ะ
ใช่แม่ว่าสิไปหาบักกอก
เขาว่าเอามาแดง เอามาแดง
แม่บ่เอาบักกอกบ่ อันนั้นก้อยกุ้ง
ใส่อันนี้ได้บักนาวก็มี
อ๋อ
ได้แล้วก็ได้แล้วยัง
บักนาวน่ะ อยากกักอักหลักเนาะ
เจ๊แล้วย่างหลาย เจาะก็แจ๊ะหลาย
เขาเจาะมะนาวสิก็แปะกัก อัน
บ่เจาะไปเจาะตังมาเล่นเบิดแล้วพ่อย
เจาะกักก็แปะมะนาว
บัวลอย บัวลอยเริ่มบอกบ่ฟังแล้วนะ บอกให้เก็บ สิเล่นหยัง
ชับไป
เก็บแม่
หมดเลย มันก็บ่ได้ ยังพอได้เล่ม
เก็บเลยเงินยายนะ เก็บ
น้องหาย
บ่เอามาเล่น เก็บเลย
มันขาดแล้วก็เอาคืน
ลักเงินยายแล้ว
จักโมงเลย
จักโมงเลยดองเอ้ย
มากมัดคอมมัน
โมงเลยทำนี่
จักโมงมั้ง อ๋อ
เขาอยู่ชนบทนี่เขาบ่วุ่นวายนำโมงเด้ เฮ็ดนาเขาก็เมาเป็นเมา <laughs> คันดำนาแล้วก็บ่วุ่น คันคนราชการเนี่ยเขาแม่น คือในโรงงานน้ำตาล พอเวลาอยากข้าวบ่อยากก็แม่น ดองสิกินข้าวกับเครื่องแล้วเด้ คันว่าอยู่โรงงานน้ำตาลก็ยาก มันกินข้าว มันเคย
ได้อีกรอบนึงก็เมียบ้าน เอามาเก็บ
มันแม่นเขากู้หมดแล้ว เพื่อสิได้
โอ้ เขาบ่ยอม บ่มีจังสิตีมันมือกะตี มันอยู่ในหม้อมันก็พอ มาหูหม้อ
เอ๊ะ
แม่ดูเพื่อนนะแม่
ตกเด้อ
เกือบบ่ได้เลย เกือบอาหารว่าง
คือพันกอยคือเป็นนั่งดังโตแกระอันนักโลกเจียวกระแอนทางเม็ดทางยองมาดัง
เห็ดอันนี้แม่ เห็ดอีหยังกะ เห็ดลาบ ลาบแล้วบ่
แม่แต่ยังเห็ดดู ในดองนี่สิมือเพิ่นเก่ง ในดองสิมือเพิ่นเก่งนะ เคย คือตาเที่ยงบ่ได้เว้าแล้ว เราบ่ได้ใส่พริกใส่เกลือแล้วตึกแห่ได้แล้วก็ขนาดซำนี้ซำนี้แล้วป้อนเข้าปากแล้วยำกวบกวบอยู่ในน้ำเลย เที่ยงผู้สวนมันนี่ กินดิบเป็นแห้งไอเพิ่นว่า โย่ แนวดิบป่า
ถึงตลาดแล้วยัง
ลงมา เดี๋ยวพากันตกห้วย
70,000 เจ้าเดี๋ยวนี้บ่มีนาเฮ็ดนาทำหมด ไม่มาขาย
ครีมเริ่มไม่ฟังแม่ละ ครีมอะ
เพิ่นเฮ็ดนำชาวน้อย ขายนาหมด ล้านขาย เอาปงนี่ หากเพิ่นบ่ขาย เพิ่นบ่มีเงิน เพิ่นหาเงินเก่ง บ่ระวังเหียให้มันได้ปงนี่เลย เนี่ย เห็นบ่อยู่เขตหลวงพระบางนี่ นี่ ฮอดพุ้นละขึ้นไปพุ้น 15 วัน เพิ่นบอก ไปกันเด้อนะบ่าวเด้อ มาเล่ากับเขาชื่อ
ไปไหนอีกครีม มันร้อนห้วย ใกล้แล้วครีมอะ ใกล้แล้ว
บาทมันจักบาทนะ
เริ่มไม่ฟังแล้ว
นี่ นี่
อ่ะ
สั่งให้ตีแล้ว
ตัวยังไม่เหมือนน้องนะคือ
มาส่งมันก็ไม่ได้ต้มหมด ไปชุบกุ้งก่อน